คุณเคยคิดไหมว่า มีคน 20 คน เดินทางมาถึงเมืองหนึ่ง โดยไม่มีใครรู้ว่า พวกเธอมาเพื่ออะไร และที่น่ากลัวกว่านั้น คือถ้าเรื่องที่พวกเธอปิดบัง เกี่ยวข้องกับบางสิ่ง ที่อาจเปลี่ยนชีวิตคนทั้งเมืองไปตลอดกาล ถ้าความลับนี้แตกออก บางคนอาจสูญเสียทุกอย่าง แม้แต่ตัวตนของตัวเอง แล้วคำถามคือ สิ่งที่พวกเธอซ่อนเอาไว้ คืออะไรกันแน่ แสงแดดยามบ่ายส่องลอดกระจกใสของสนามบิน พื้นเงาวับสะท้อนเงาของหญิงสาวกลุ่มหนึ่ง พวกเธอยืนเรียงกันเงียบๆ เหมือนกำลังรอคำสั่งบางอย่าง ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีใครคุยกัน เพียงแต่สายตาของแต่ละคน เต็มไปด้วยความตั้งใจ และความกลัวบางอย่างที่อธิบายออกมาไม่ได้ หญิงสาวคนหนึ่งในกลุ่มนั้นชื่อมารินา เธอกำมือแน่น รู้สึกถึงเหงื่อเย็นๆซึมออกจากฝ่ามือ หัวใจเต้นแรง เหมือนกำลังทำสิ่งที่ไม่ควรทำ เธอมองไปรอบๆ เห็นผู้คนเดินผ่าน ลากกระเป๋า หัวเราะ คุยโทรศัพท์ ชีวิตของทุกคนดูปกติ แต่สำหรับเธอ ทุกย่างก้าว คือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต และในวินาทีนั้น เสียงประกาศสนามบินดังขึ้น ทำให้เธอสะดุ้ง หัวใจหายไปหนึ่งจังหวะ เธอหันไปมองหญิงอีกคนในกลุ่ม ผู้หญิงคนนั้นเพียงพยักหน้าเบาๆ เหมือนบอกว่า ทุกอย่างเริ่มแล้ว พวกเธอไม่ได้รู้จักกันมาก่อน แต่ถูกเชื่อมโยงด้วยจุดหมายเดียวกัน การเดินทางครั้งนี้ ไม่ใช่ท่องเที่ยว ไม่ใช่หนี ไม่ใช่แสวงหาชื่อเสียง มันคือการพิสูจน์บางอย่าง หลายวันต่อมา มารินาเดินอยู่บนถนนในเมืองเล็กๆ แสงไฟสีส้มจากเสาไฟ ทอดยาวเป็นเงาไปตามพื้น ลมเย็นพัดผ่าน เธอกอดแขนตัวเองแน่น ทั้งที่อากาศไม่ได้หนาวเลย เธอเดินผ่านร้านกาแฟเล็กๆ เสียงช้อนกระทบแก้ว เสียงหัวเราะค่อยๆลอยออกมา ทำให้เธอเผลอยิ้ม ก่อนจะนึกขึ้นมา ว่าเธอไม่ควรปล่อยใจแบบนั้น เธอมีภารกิจ และภารกิจนี้ ห้ามล้มเหลว แต่ไม่มีใครรู้ว่า แท้จริงแล้ว ภารกิจของพวกเธอ ไม่ได้เกี่ยวกับการแข่งขัน ไม่ได้เกี่ยวกับเงิน และไม่ได้เกี่ยวกับชื่อเสียงเลย สิ่งที่พวกเธอกำลังทำเกี่ยวข้องกับความจริงบางอย่าง ที่ผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งเคยเตือน ว่าถ้ามันถูกเปิดเผยเร็วเกินไป คนจำนวนมากอาจรับไม่ไหว คืนหนึ่ง มารินาได้รับข้อความสั้นๆ เพียงแค่ ถึงเวลาแล้ว มือของเธอสั่น เสียงหัวใจดังในหู เธอก้าวออกจากห้องพัก เดินลงบันไดเงียบๆ ท้องฟ้าด้านนอกมืดสนิท มีเพียงเสียงสุนัขเห่าห่างๆ และเสียงลมหวิวผ่านต้นไม้ เธอไปถึงสถานที่นัดพบ เป็นอาคารเก่า ไฟในห้องหนึ่งสว่างอยู่อ่อนๆ เธอผลักประตูเข้าไป หญิงสาวอีกหลายคนอยู่ในนั้น สีหน้าจริงจัง ดวงตาแดงช้ำ เหมือนทุกคนต่างเก็บเรื่องราวบางอย่างไว้ภายใน ชายวัยกลางคนคนหนึ่งยืนอยู่หน้าโต๊ะ เขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่ ไม่ใช่หัวหน้าทีม แต่เป็นเพียงคนที่รู้ความจริงมากกว่าพวกเธอ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ ชา ชัด สิ่งที่พวกเธอกำลังทำ ไม่ใช่เพื่อใคร นอกจากตัวเอง คำพูดนั้นก้องอยู่ในหัวของมารินา เขาอธิบาย ว่าพวกเธอถูกคัดเลือก เพราะแต่ละคน แบกเรื่องราวในอดีตที่ยังไม่ได้รับคำตอบ บางคนเสียคนรัก บางคนถูกหักหลัง บางคนรู้สึกไร้ค่า และบางคนกำลังหนีจากตัวเอง สิ่งที่พวกเธอมาที่นี่ ไม่ใช่เพื่อซ่อน แต่เพื่อเผชิญหน้า แต่ไม่มีใครบอกว่า วิธีเผชิญหน้านั้น จะทำให้พวกเธอ เสี่ยงเสียทุกอย่าง หลายสัปดาห์ผ่านไป ทุกคนถูกทดสอบ ทั้งทางร่างกาย และจิตใจ บางวันเงียบ บางวันตึงเครียด บางวัน พวกเธอแทบหายใจไม่ออก และแล้ว ช่วงเวลาสำคัญก็มาถึง พวกเธอถูกพาไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง เป็นห้องกลม ผนังสีขาว ไฟสว่างจ้า จนแทบลืมตาไม่ขึ้น มีเก้าอี้เรียงเป็นวง ตรงกลาง มีเพียงกระจกใสแผ่นหนึ่ง ไม่มีใครบอกว่ากระจกนั้นคืออะไร แต่เมื่อไฟรีลง ความเงียบก็กลายเป็นเสียงที่ดังที่สุด มารินารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ฝ่ามือเย็นเฉียบ เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ชัดกว่าทุกเสียงในห้อง ชายคนนั้นพูดขึ้นเบาๆ ตอนนี้ทุกคนจะได้เห็น สิ่งที่ตัวเองหนีมาตลอด และในวินาทีนั้น ภาพบางอย่าง ก็เริ่มปรากฏบนกระจก มันไม่ใช่ภาพจากกล้อง ไม่ใช่ภาพบันทึก แต่มันคือความทรงจำ แต่สิ่งที่มารินาเห็น ไม่ใช่อดีตของเธอเพียงอย่างเดียว เธอเห็นตัวเอง ในสถานที่ที่เธอไม่เคยไป เห็นเหตุการณ์ที่เธอไม่เคยจำได้ ราวกับว่า เวลาถูกฉีกออก เธอเริ่มสั่น ลมหายใจติดขัด และแล้วความจริงหนึ่ง ก็เผยออกมาอย่างช้าๆ เธอไม่ใช่เหยื่อ เธอคือคนที่เลือกมาเอง ประโยคสั้นๆนั้น เหมือนค้อนทุบกลางอก ห้องทั้งห้องเงียบ ไม่มีใครพูดอะไร เหมือนทุกคนต้องใช้เวลาทำความเข้าใจสิ่งที่เพิ่งรู้ ภาพบนกระจก แสดงให้เห็นว่า ก่อนเดินทางมาที่นี่ พวกเธอทุกคน ได้เซ็นสัญญา สัญญาที่ระบุชัดว่าพวกเธอสมัครใจ เข้าร่วมโครงการทดลองทางจิตใจ โครงการที่มีเป้าหมาย เพื่อตรวจสอบว่า ความกลัว ความเสียใจ และความหวัง สามารถนำพามนุษย์ไปไกลแค่ไหน ไม่มีใครบังคับพวกเธอ ไม่มีใครหลอก แค่ตอนนั้น พวกเธออยากเริ่มใหม่ จนยอมลืมทุกอย่าง เงียบ เงียบสนิท เหมือนเวลาหยุดทำงาน มารินานั่งนิ่ง น้ำตาค่อยๆไหล เธอจำได้ ความรู้สึกนั้น คืนที่เธอเซ็น เธอคิดเพียงว่า ถ้าลืมอดีตได้ เธอคงจะมีชีวิตใหม่ แต่ตอนนี้ เธอรู้แล้วว่า การหนีไม่เคยช่วยอะไร มันเพียงซ่อนบาดแผล ไว้ในที่ลึกกว่าเดิม ภาพสุดท้ายบนกระจก คือเธอกำลังมองตัวเอง ยิ้มบางๆ ราวกับบอกว่า เธอพร้อมหรือยัง ที่จะให้อภัยตัวเอง และนี่คือช่วงเวลาที่เปลี่ยนทุกอย่าง เสียงหัวเราะเบาๆเริ่มจางลง เมื่อหญิงสาวคนหนึ่งเงียบไป เธอก้มหน้ามองพื้นไม้ที่เย็นเฉียบ มือของเธอสั่นเล็กน้อย เหมือนกำลังฝืนซ่อนบางอย่างที่หนักเกินไป ฉันสังเกตเห็นแววตาของเธอ มันไม่ได้เป็นแววตาของคนที่กำลังท่องเที่ยว แต่มันคือแววตาของคนที่กำลังหนีบางอย่างหนีจากความทรงจำ หรือหนีจากความจริงบางอย่างที่ไม่อยากมองกลับไป และในขณะที่ทุกคนกำลังคุยกันเรื่องอนาคต มีคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ถ้าอยู่ต่อที่นี่ได้ ชีวิตจะดีขึ้นไหม ห้องทั้งห้องเงียบลงทันที เหมือนอากาศหนักกดลงบนไหล่ของทุกคน เสียงพัดลมเก่าๆหมุนช้าๆ ดังครืดคราด และไม่มีใครกล้าตอบ แพทเทิร์นเตอร์หนึ่ง ความเงียบหลังบทสนทนา ฉันมองหน้าเธอ เห็นรอยแตกเล็กๆในรอยยิ้ม และในใจฉันเกิดคำถามขึ้นทันที ถ้าพวกเธอไม่ได้แค่มาเที่ยวล่ะ แล้วถ้าเรื่องจริง ซับซ้อนกว่าที่ใครคิด คืนนั้นท้องฟ้ามืดสนิท ไฟถนนส้มๆทำให้เงาของทุกคนทอดยาว กลิ่นฝนที่ยังไม่ตกลอยในอากาศ และฉันเริ่มสังเกตว่า พวกเธอไม่เคยใช้ชื่อจริงเลย มีแต่ชื่อเล่น สั้นๆ จำง่าย เหมือนตั้งขึ้นชั่วคราว หัวใจฉันเริ่มเต้นแรง มีบางอย่างไม่ถูกต้อง แต่ฉันยังไม่รู้ว่า มันคืออะไร วันต่อมา หญิงสาวทั้ง20 คนไปที่ตลาดในตอนเช้า เสียงผู้คนคึกคัก กลิ่นอาหารหอมหวาน เสียงทอดน้ำมันดังฉ่า รอยยิ้มของแม่ค้าทำให้บรรยากาศดูปลอดภัย แต่ในมุมเงาหนึ่ง ฉันเห็นอีกภาพหนึ่ง เธอคนเดิมนั้น แยกตัวออกไป นั่งเงียบอยู่ข้างกำแพง มองโทรศัพท์หน้าจอดำ เหมือนรอข้อความที่ไม่มีวันมา ฉันเดินเข้าไปใกล้ ถามเบาๆว่า มีอะไรไหม อยากเล่าให้ฟังบ้างหรือเปล่า เธอส่ายหัว แต่ดวงตาเริ่มแดง เหมือนกำลังกลั้นน้ำตา บางอย่าง เราไม่ควรพูด เธอพึมพำ คำพูดนั้นก้องในหัวฉันทั้งวัน และในวินาทีนั้น ฉันเพิ่งรู้ว่า เรื่องนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น แพทเทิร์นเตอร์2 เวลาหยุดเหมือนตรึงอยู่ชั่วขณะ ค่ำวันถัดมา ทุกคนถูกเรียกรวมตัวในห้องเล็กๆ แสงไฟขาวซีดทำให้ใบหน้าทุกคนดูซีเรียส มีเอกสารกองหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ และเสียงผู้ดูแลพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ ต่อไปนี้ พวกเธอจะต้องทำงานร่วมกัน ทดสอบความไว้ใจ และพิสูจน์ว่า สามารถพึ่งพากันได้จริง ฉันมองท่าทางของพวกเธอ บางคนดูตื่นเต้น บางคนกังวล แต่คนที่ฉันเฝ้าดู กลับหน้าซีดลงชัดเจน หัวใจของเธอเต้นแรง จนแม้แต่ฉันที่ยืนห่างยังรู้สึกได้ และคำถามก็ผุดขึ้นในหัวฉันอีกครั้ง พวกเธอมาที่นี่ เพื่อค้นหาโอกาส หรือเพื่อหลบเลี่ยงบางสิ่งที่ใหญ่กว่านั้น คืนนั้นฝนเริ่มตกจริงๆ เสียงฝนกระทบหลังคาดังก้อง ลมเย็นพัดผ่าน ทำให้ผ้าม่านสะบัดเบาๆ เธอเดินออกมายืนกลางระเบียง ปล่อยให้ฝนไหลผ่านฝ่ามือ ราวกับกำลังชะล้างสิ่งที่แบกอยู่ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เธอจะเลือกทางเดิมไหม ฉันถาม เธอเงียบไป หายใจลึก แล้วตอบเบาๆ ฉันไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่แรก เป็นประโยคสั้นๆ แต่เหมือนมีอะไรบางอย่าง แตกหักในใจฉัน Pattern 3 คำถามย้อนลึกถึงอดีต 3 วันผ่านไป ทุกอย่างเริ่มแปลกขึ้นทีละนิด ตารางเวลาของพวกเธอถูกกำหนดชัดเจน การเดินทาง การพบปะ แม้กระทั่งเวลาพักผ่อน เหมือนทุกสิ่งถูกวางแผนไว้ก่อนแล้ว และที่น่าประหลาดกว่านั้น พวกเธอแทบไม่ได้พูดถึงบ้านเกิดเลย ไม่มีเรื่องเพื่อนเก่า ไม่มีเรื่องครอบครัว เหมือนอดีตทั้งหมด ถูกตัดออกไปอย่างตั้งใจ หัวใจฉันเริ่มรู้สึกหนาว แม้อากาศจะอบอุ่น ในขณะที่ทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่น มีบางอย่างที่สายตาไม่เห็นกำลังเคลื่อนไหวช้าๆใต้พื้นผิว และทันใดนั้น เหตุการณ์หนึ่งก็เกิดขึ้น หญิงสาวคนหนึ่งเป็นลมกลางห้อง ร่างของเธอล้มลง เสียงกระทบพื้นดังชัด ทุกคนตกใจร้อง ฉันรีบเข้าไปพยุง รู้สึกถึงความเย็นของผิวเธอ และชีพจรที่เต้นผิดจังหวะ อย่าพูดอะไร เธอกระซิบ ดวงตาสั่นไหว ห้ามบอกใคร ทำไมต้องปิด ทำไมถึงกลัวขนาดนี้ คำตอบ อยู่ใกล้มาก แต่เหมือนมีประตูบางอย่างกั้นเอาไว้ และเมื่อประตูนั้นเปิด ทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงฝนยังคงกระทบหน้าต่าง เป็นจังหวะถี่ๆเหมือนหัวใจที่กำลังตื่นกลัว หญิงสาวที่เป็นลม ถูกพาไปนั่งพิงกำแพง ผู้ดูแลนำผ้าชุบน้ำมาแตะหน้าผากเธอ ทำเหมือนไม่มีอะไรร้ายแรง แต่ฉันเห็น มือของเขากำลังสั่นเล็กน้อย แค่พักผ่อนไม่พอ เขายิ้ม พูดด้วยน้ำเสียงที่เหมือนจะปลอบ แต่ดวงตาของเขา ไม่ได้ยิ้มเลยแม้แต่นิดเดียว และฉันรู้ทันที ว่ามันไม่ใช่เรื่องแค่เหนื่อย หลังจากนั้น เขาพาทุกคนออกจากห้อง เหลือเพียงเธอนั่งนิ่งๆ ฉันยืนมองอยู่ห่างๆ เห็นเธอกัดริมฝีปาก เหมือนกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างภายใน เธอเหลือบตามองฉัน แล้วพูดเสียงเบา ชัดเจน ชา เหมือนกลัวใครจะได้ยิน ฉันเริ่มจำบางอย่างได้แล้ว หัวใจฉันสะดุด เหมือนถูกกระชาก จำอะไร ฉันถามกลับ แต่เธอเพียงส่ายหัว เหมือนยังไม่กล้าพูดออกมา คืนนั้น ผู้ดูแลเรียกประชุมกระทันหัน ทุกคนมานั่งรวมกันเป็นวง ไฟในห้องสว่างจ้า จนแทบไม่มีเงาให้ซ่อน ช่วงนี้ร่างกายของพวกเธอ อาจตอบสนองแปลกไปบ้าง เขาพูดเรียบๆ เป็นเรื่องปกติ เพราะสมองกำลังทำงานหนัก มันกำลังจัดเรียงความทรงจำใหม่ คำว่า จัดเรียงความทรงจำทำให้บรรยากาศทั้งห้องหนักลงทันที บางคนเริ่มหายใจแรง บางคนก้มหน้า เหมือนไม่อยากได้ยินอะไรอีก และฉันเห็นเธอกำมือแน่น เล็บจิกลงบนฝ่ามือจนแดง คืนนั้น ฉันไม่สามารถนอนหลับได้ เสียงฝนเบาลง แทบกลายเป็นเพียงเสียงกระซิบ แต่ในหัวฉันกลับเต็มไปด้วยคำถาม ถ้าความทรงจำของพวกเธอ ถูกจัดเรียงใหม่ แล้วความทรงจำไหน คือของจริงกันแน่ เช้าอีกวัน ท้องฟ้าใส เหมือนทุกอย่างสงบ พวกเธอถูกพาไปที่สวนกว้าง อากาศสดชื่น กลิ่นดินหลังฝนหอมลึก มีการฝึกกิจกรรม ที่เกี่ยวกับความไว้ใจ ให้ปีนเชือก ให้หลับตาแล้วปล่อยตัว ให้คนอื่นคอยรองรับ เสียงหัวเราะเริ่มดังขึ้น เหมือนทุกอย่างกลับมาปกติ แต่สำหรับฉัน มันดูสมบูรณ์แบบเกินไป เหมือนสถานการณ์ที่ถูกสร้าง เพื่อให้ลืมว่ากำลังมีบางอย่างผิดปกติ หลังจบกิจกรรม ฉันเดินไปหาหญิงที่ล้มเมื่อคืน เธอยืนมองท้องฟ้า เงียบ นิ่ง เมื่อคืน เธอเริ่มพูดช้าๆ ฉันฝันว่า ฉันไม่ได้มาที่นี่เพราะอยากเริ่มใหม่ เสียงเธอสั่น แต่เพราะมีบางอย่าง ถูกลบออกจากหัวฉัน แล้วตอนนี้ มันกำลังกลับมา ฉันรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวเย็นลง เธอจำว่าอะไรถูกลบ เธอส่ายหน้า ยัง แต่มันเกี่ยวกับคนคนหนึ่ง และการตัดสินใจ ที่ฉันคิดว่า ฉันไม่เคยทำ ค่ำวันเดียวกันนั้น ผู้ดูแลประกาศอีกครั้ง คืนนี้จะมีการทดสอบขั้นต่อไป ห้องเงียบกริบ ทุกคนจะต้องเผชิญกับตัวเอง โดยไม่มีใครช่วย คำว่า ตัวเอง ในประโยคนั้น ให้ความรู้สึก เหมือนประตูใหญ่กำลังเปิดออก สู่บางสิ่งที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ ในดวงตาของหญิงสาวทุกคน เริ่มมีประกายความกลัว รวมถึงเธอด้วย และฉันรู้ว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืนนี้ จะไม่ใช่เรื่องธรรมดาอีกต่อไป ไฟในห้องค่อยๆหรี่ลง เหลือเพียงแสงอ่อนๆจากโคมไฟตั้งพื้น เงาของทุกคนทอดยาว ขยับไปมาตามจังหวะลมหายใจ เธอคนเดิมยืนอยู่ตรงกลาง มือสั่นเล็กน้อย แต่สายตากลับเฉียบคม เหมือนกำลังมองอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครเห็น ผู้ดูแลพูดด้วยน้ำเสียงนิ่ง คืนนี้ พวกเธอจะได้พบตัวเอง ทุกความลับ ทุกความกลัว ทุกความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ จะปรากฏออกมา คำพูดนั้นทำให้ทุกคนชะงัก แม้กระทั่งฉัน ความรู้สึกเหมือนมีแรงดึงบางอย่าง เข้าไปในห้องนั้น และทันใดนั้น กระจกใสที่อยู่ตรงกลางห้อง เริ่มเปล่งแสงนวล ราวกับมีชีวิต เธอก้าวเข้าไปใกล้ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก มือที่เคยสั่น ตอนนี้กำแน่นราวกับเตรียมพร้อมสำหรับบางสิ่ง กระจกเริ่มแสดงภาพ ภาพที่ไม่ใช่ตัวเธอเพียงอย่างเดียว แต่เป็นอดีตที่เธอไม่เคยกล้าจำ เธอเห็นตัวเอง ในวันที่เธอเลือกที่จะไม่พูดความจริง ในวันที่เธอทำร้ายใครบางคนโดยไม่ได้ตั้งใจ และในวันที่เธอทิ้งความฝันไว้ข้างหลัง แต่ภาพเหล่านั้นกลับถูกผสมกับภาพของคนอื่นในกลุ่ม ราวกับความทรงจำทั้งหมด ถูกผสมรวมเป็นเรื่องเดียว เธอเริ่มหายใจไม่ออก ฝ่ามือเย็นเฉียบ ร่างกายแข็งทื่อ และในวินาทีนั้น ประโยคสั้นๆดังขึ้นในหัวเธอ เธอไม่ใช่เหยื่อ เธอคือคนที่หนีมาโดยตลอด ห้องเงียบสนิท ทุกคนชะงัก ไม่พูดอะไร เหมือนต้องใช้เวลาทำความเข้าใจกับความจริง ภาพบนกระจก แสดงให้เห็นว่า ก่อนเดินทางมาที่นี่ ทุกคนเลือกเอง สมัครใจ เข้าร่วมโครงการที่ทดสอบจิตใจ และความกล้าหาญเพื่อค้นหาว่ามนุษย์สามารถเผชิญหน้ากับอดีต และให้อภัยตัวเองได้หรือไม่ แต่สำหรับเธอ มันไม่ใช่แค่เรื่องทดลอง มันคือการเผชิญหน้า กับตัวตนที่แท้จริง ตัวตนที่เธอปิดซ่อนมาตลอด น้ำตาไหลริน เธอสัมผัสความจริงของตัวเอง และรู้ว่า ความกลัวที่ผ่านมา ความเสียใจที่ผ่านมา ทุกอย่างเป็นเพียงการเตรียมใจให้พร้อมสำหรับความกล้าที่แท้จริง และเมื่อเธอก้าวออกจากกระจก โลกภายนอกยังเหมือนเดิม แสงไฟยังสว่าง เสียงฝนเริ่มหยุด แต่ความรู้สึกในใจ เปลี่ยนไปตลอดกาล เธอหันไปมองเพื่อนร่วมกลุ่ม แต่ละคนก็มีน้ำตาไหล เหมือนกัน ทุกคนได้พบตัวเอง และยอมรับความจริง ผู้ดูแลยิ้มเล็กน้อย พูดเบาๆ ทุกคนพร้อมแล้วสำหรับชีวิตที่แท้จริง ในวินาทีนั้น ฉันเข้าใจแล้วว่า พวกเธอไม่ได้มาเที่ยว ไม่ได้มาหาความสนุก พวกเธอมาเพื่อเรียนรู้ และให้อภัยตัวเอง และเมื่อเธอก้าวออกไปจากห้อง ฝ่ามือของเธอไม่สั่นอีกต่อไป หัวใจเต็มไปด้วยความสงบ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า เหมือนกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ อากาศภายนอกเย็นสบาย เสียงนกร้องเล็กๆ และแสงเช้าทาบทับพื้นถนน เธอรู้สึกได้ว่า โลกยังเหมือนเดิม แต่สำหรับเธอ ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล นี่คือบทเรียน ที่เธอไม่เคยเรียนรู้ที่ไหนมาก่อน การเผชิญหน้ากับตัวเอง และยอมรับความจริง คือสิ่งที่ทำให้คนเราเติบโตจริงๆ และแม้ว่าอดีตยังคงอยู่ แต่ตอนนี้เธอสามารถเดินไปข้างหน้า ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเข้มแข็ง และความหวัง เธอเดินออกจากอาคารเก่า ท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้น แสงแดดอ่อนๆทาบลงบนใบหน้า ทำให้สีหน้าเหนื่อยล้า กลับดูอ่อนโยนขึ้นทันที กลิ่นดินหลังฝนชโลมลงบนเท้า เสียงน้ำหยดจากหลังคา และเสียงนกร้องเล็กๆ ทำให้บรรยากาศสงบ ราวกับโลกทั้งโลกกำลังยิ้มให้เธอ มารินามองไปยังเพื่อนร่วมกลุ่ม ทุกคนยิ้มบางๆ เหมือนกัน แต่ลึกๆใครๆก็รู้ ว่าพวกเธอเพิ่งผ่านสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตมาแล้ว ผู้ดูแลยืนอยู่ห่างๆ เงียบ แต่สายตาของเขาพูดมากกว่า ทุกคนเรียนรู้แล้ว ว่าไม่ใช่แค่ความอดทน แต่คือการยอมรับความจริงของตัวเอง และในวินาทีนั้น มารินารู้ว่า เธอไม่ต้องหนีอีกต่อไป อดีตไม่ใช่เงาอันน่ากลัว แต่เป็นบทเรียนที่ทำให้หัวใจแข็งแรง เธอถอนหายใจลึก ปล่อยความกลัวออกไปกับสายลม มือสั่นเพราะความตื่นเต้น แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความหวัง ฉันพร้อมแล้ว เธอกระซิบกับตัวเอง พร้อมยิ้มออกมาอย่างเต็มใจ เพื่อนๆต่างโอบไหล่ซึ่งกันและกัน เสียงหัวเราะเงียบๆลอยในอากาศ กลิ่นดินกลิ่นฝน และความรู้สึกที่อบอุ่น ทุกสิ่งประสานกันเป็นความทรงจำใหม่ และตอนนี้ แม้ว่าพวกเธอจะจากสถานที่แห่งนี้ไป สิ่งที่เกิดขึ้นจะอยู่ในใจตลอดไป เป็นบทเรียนที่เตือนให้รู้ว่า แม้ความกลัวจะใหญ่แค่ไหน ถ้าเราเผชิญหน้า และให้อภัยตัวเอง ชีวิตก็พร้อมจะเริ่มใหม่ได้เสมอ มารินายืนอยู่ท่ามกลางแสงแดด หัวใจสงบ ยิ้มบางๆ และรู้สึกถึงพลังที่เธอไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ นี่คือจุดสิ้นสุดของการเดินทางครั้งนั้น แต่เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหวัง และความเข้มแข็ง อย่าลืมกดติดตามเพื่อฟังเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีกนะครับ